สวัสดีค่ะ พบกับเรียนจีนสบายๆ กับครูตี้ ในคลิปก่อนๆนะคะ มีนักเรียนเนี่ยเคยมาคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าอยากจะให้ครูตี้เนี่ยสอนเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนในภาษาจีนนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราครูตี้ก็เลยมาตอบสนองความต้องการของนักเรียนนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเป็น part แรกนะคะในการ พูดถึงอุปกรณ์การเรียนนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือกระเป๋าดินสอนะคะ กระเป๋าดินสอในภาษาจีนนี้เรียกว่า 笔袋 笔袋 ต่อไปนะคะก็คือดินสอนะคะ ดินสอก็คือ 铅笔铅笔 ต่อไปคือกาวแท่งค่ะ กาวแท่งพูดว่า 固体胶 固体胶 ต่อไปนะคะก็คือปากกาไฮไลท์นะคะ หรือว่าปากกาเน้นข้อความนั่นเองนะคะ พูดว่า หญิงกว้างปี หญิงกว้างปี ชิ้นต่อไปนะคะก็คือไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ พูดว่า ฉือจื้อ ฉือจื้อ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือมีดคัตเตอร์ค่ะ มีดคัตเตอร์นะคะ พูดว่า 美工刀 美工刀 ชิ้นต่อไปค่ะคือเทปลบคำผิดนะคะ พูดว่า 涂改带 涂改带 ชิ้นต่อไปค่ะ คือที่เย็บกระดาษนะคะ หรือว่า staple เย็บกระดาษนั่นเองนะคะ พูดว่า 订书机 订书机 ต่อไปค่ะ ยางลบคือ 橡皮橡皮 ต่อไปคือพี่กรรไกรนะคะ พี่กรรไกรก็คือ 剪刀 剪刀 ชิ้นต่อไปนะคะ สามชิ้นนี้นะคะก็เรียกว่า 钢笔钢笔 ปากกาแดงนะคะ พูดว่า 红笔红笔 อ่าปากกาดำนะคะ พูดว่า 黑笔黑笔 ชิ้นต่อไปคือปากกาน้ำเงินนะคะ ก็คือ 蓝笔 蓝笔 ทั้งหมดนี้นะคะ เรียกว่า 钢笔钢笔 ปากกาค่ะ และสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือปากกาเมจิกค่ะ ปากกาเมจิกนะคะ พูดว่า 水彩笔水彩笔 ส่วนปากกาไวท์บอร์ดนะคะ พูดว่า 白板笔白板笔
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้ทุกคนได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์การเรียนในภาษาจีนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง part นี้นะคะเป็นแค่ part แรกของอุปกรณ์การเรียนนะคะ แล้วในคลิปหน้าเนี่ยเราชูตี้จะมาพูดถึงอุปกรณ์การเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอาจจะเป็นสมุดหรือเปล่านะ หรือคลิปหน้าอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ครูตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ครูตี้ด้วยนะคะ
perfect. And you're